เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนที่สนเข็มด้วยตนเองนะคะลำดับแรกให้ระวังตีนทับผ้าลงก่อน จากนั้นให้หมุนเข็มออก เพื่อเป็นการสะดวกแล้วก็ป้องกันอันตรายด้วยค่ะ และลากที่สนเข็มตรงมา จะมีก้านลักษณะเช่นนี้ค่ะ จากนั้นดันตัวนี้ค่ะ ดันลง ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ พอเวลาเราจะใส่นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูว่าตรงเสาเข็มสีดำตรงนี้นะคะ จะมีตัวยึดสีดำ จากนั้นใส่ตรงนี้นะคะ ให้ตรงกัน และดันให้สุด ให้ดังกิ๊บ ลักษณะนี้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าใส่เรียบร้อยแล้ว สังเกตวิธีการใส่เข็มของจักรเย็บผ้า JANOME elna ของเรานะคะ ตรงหัวเข็มจะเป็นลักษณะด้านนูนแล้วก็ด้านป้าน ให้ยึดด้านหน้าเป็นด้านนูน แล้วใส่ที่กั้นเข็มให้สุด จากนั้นให้หมุนสกรูให้แน่น แน่นๆเลยนะคะ เพราะว่าป้องกันเข็มหลุด เดี๋ยวเรามาเทสวิธีการใช้ที่สนเข็มกันใหม่ค่ะ ลากที่สนเข็มลงมา จากนั้นลากปลายด้ายออกมาตามลูกศรสัญลักษณ์สีแดง นำปลายด้ายไว้ใต้ขดลวดลักษณะนี้ แล้วดันที่สนเข็มขึ้น ปล่อยปลายด้าย และดันปลายด้ายออกมาด้านหลังเข็ม เรียบร้อยแล้วค่ะ